ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຫ້ລູກຄ້າ
อ๋อ
ການເຊັນສັນຍານີ້ກໍເພື່ອປ້ອງກັນສິດທິຜົນປະໂຫຍດຂອງລູກຄ້າເນາະ ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າມາຊຳລະປົກກະຕິກໍມັນກໍຈະບໍ່ມີຫຍັງເນາະ.
อืม
โอเคเนาะแล้ว
เซ็นกันก่อน
โอเค
โอเคเรียบร้อย
ทำให้เนาะเซ็นเลย
ครับแล้วนี่พี่ก็ช่วยเซ็นใบโอนกรรมสิทธิ์ด้วยนะครับเซ็น
แค่ใบโอนกรรมสิทธิ์
ตัวนี้โอเคเซ็นโอเคอันนี้คือได้ยืนยันว่าคุณสุวัสดิ์คนเก่าเนาะได้โอนมาเป็นชื่อของพี่แล้วนะครับเราจะได้เป็นหลักฐานนะครับที่เซ็นหลักฐานไว้นี่นี่คือชื่อพนักงานเราคือพี่เซ็นตรงนี้เนาะ
เราเป็นผู้รับโอน
ครับ
ตรงนี้โอเค
นะครับคือพี่อ่านก่อนก็ได้นะครับค่อยเซ็นนะครับอ่านรายละเอียดก่อนค่อยเซ็นนะครับ
สัญญาเช่าสินเชื่อออกเมื่อวันที่ 14 เดือน 3
ครับ
กับบริษัทร่วมพัฒนาอันนี้คือเลขที่สัญญา
ที่การเดิม
ผู้เช่าซื้อ
สุวัสดิ์ครับ
คนเก่า
อันนี้คือของคนเก่าครับ
อันนี้คือข้อมูลของพี่ผู้เช่าซื้อ
ครับ
จันทร์สว่างโอเคและนี่คือกำหนดทำสัญญาเริ่มวันที่ใช่ไหม
ครับ
รวมเอาแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวทางนี้ทางเราลงข้อมูลให้
ครับเราลงข้อมูลให้
โอเคแล้วพี่ต้องเซ็นตรงไหนเปล่า
ไปนี่พี่ต้องเซ็นครับ
อ๋อ
พี่เซ็น
เซ็นตรงนี้อันนี้คือหนังสืออะไร
ขอเปลี่ยนสัญญาจ้ะ
อ๋อหนังสือขอเปลี่ยนสัญญา
เปลี่ยนสัญญาอ่านเบิ่งก่อนก็ได้เด้อเนาะ
เรียบร้อย
โอเคครับก็เสร็จหมดแล้วครับ
แล้วงวดแรกของเอ้ยแมนวันที่5เนาะ
โอเค
แต่ตอนนี้คือเฮาเรียนให้เจ็ด
มีบัตรค่างวดแบบกรณีเปลี่ยนสัญญาต้องมีบัตร
มีไหมเขามีให้ลูกค้า
ต้องมี
เออมีเหมือน
ถ้าเกิดพี่ไม่มาจากที่นี่ต้อง
พูดครับ
แต่เอ้ยบ่สะดวกเอ้ยก็โอนผ่าน
สมมติว่าเขียนรายละเอียด
เขียนชื่อไว้นี่ไม่เขียนอะไรมั้งครับ
ไม่ต้องเขียน
สองเอาเขียนเลย
อันนี้คือบัตรส่งการชำระค่างวดนะครับรายละเอียดตรงนี้ครับคือมีชื่อลูกค้าแล้วก็เลขที่สัญญาแล้วก็ชำระ
ทุกวันที่
ทุกวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นะครับค่างวดเท่าไหร่นะครับประมาณนี้ครับพี่ที่เก็บไว้เวลาพี่มาชำระงวดพี่ก็เอาบัตรนี้มายื่นให้ทางเราแล้วก็
ถ้าบ่มีเวลาก็โอนผ่านธนาคารการค้าได้
โอนเบอร์บัญชี
บัญชี
เดี๋ยวจะมี
บัญชีไป
บัญชีเนาะ
ที่บัญชีเขาเนี่ยไปกับตัวนี้หมดแล้ว
ตัวนี้จะเองไหมนะตัวเฟิร์สนี่ให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาไป
โอเคเดี๋ยวต้อง
เออขอบคุณขอบคุณ
ก็
ขอบใจหลาย
เสร็จนะครับ
ครับโอเคมางวดหน้าเลยเนาะ
นะครับ
พฤษภา
พฤษภาวันที่ 3
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบใจ
สวัสดีครับ
นี่ทำในระบบต่อ
ใช่